แล้วก็ตรงข้างหน้าตรงนู้นอีก
ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง เจอกันกับหนุ่มเจดกับช่องหนุ่มเกษตรเจษฎาอีกหนึ่งคลิปครับเมื่อนี้ ฝนตกลิ้นพี่น้องฝนตกลิ้น ว่าจะมาเก็บน้อยหน่าหรือว่าบักเขียบบ้านเขาครับ ไปไว้ถ้ากินเนี่ยพอดีปลูกอยู่ใน ป่าบักขามครับ ปลูกอยู่ในป่าบักขามปลูกซับรองระหว่างบักขามครับ นี่เป็นบักขามเปรี้ยวยักษ์ครับ แต่ว่าเมื่อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบักเขียบครับมาเก็บน้อยหน่า อ่ะลองไหนเราลองไปดูดิ มากับน้องกวางครับมากับสาวกวาง หันมาสวัสดีพี่น้องดูดิ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ฝากพี่น้องติดตามดิ ฝากพี่น้องติดตามช่องดิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้นะจ้า ยังไม่แก่ดีเลย
เดี๋ยวมื้อนี้ท้ายน้องกวางแล้วกันครับ ให้น้องกวางพาเดินเก็บครับ ไปต้นไหนต่อ
ต้นนู้น
ให้ต้นนู้นครับบักเขียบกับปลูกไว้บ่หลายแล้วครับพี่น้องปลูกไว้เพราะจะกินครับปลูกซับป้าบักขามไป
จะมีแก่ไหม
มันแก่ยังเนี่ย นี่ครับ
ลูกมันไม่มี
ไว้ประมาณ10-20ต้นนะครับพี่น้อง
มันยังไม่แก่
ประมาณ20ต้น ต้นนู้นมีไหมเนาะ
ว่าจะ
ที่แรกก็ปลูกไว้เต็มป่าแล้วครับพี่น้องบัดนี้ปล่อยควายเขามาเลี้ยง
นี่ไง นู่น
ควายมันไปกิน ควายมันหาบักเขียบเบิด ปีนี้ก็เลยว่าได้ ปล่อยเขามาแต่ว่ามันกับปีกายนี่ควายมันเข้ามาหลายเนาะ หญ้าก็หกบ่ทันมีเวลาตัดเลยครับ ถ้าพี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศตอนแลง นี่ก็จะ4 โมงแลงนะครับ อ่ะให้น้องกวางเขาไปเบิ่งครับ สุกไหม
แก่แล้วนี่ไง
แก่แล้วก็เก็บเลย ไหนบอกลักษณะดิแกนเป็นแบบไหน
มันตามันจะห่างแบบนี้นี่
พอจะไปอยู่ไปกินครับพี่น้องบ่พอจะได้ขายดอก
มันอ่อนแล้วนี่
พี่น้องเขาหลายคนก็บอกเก็บไปให้แน่เพิ่นอยากอุดหนุนครับแต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้ปลูกหลาย แบ่งไปกินได้อยู่แต่ว่าคันสิขายมันก็บ่พอสิได้ขายครับพี่น้องต้นนู้นน่ะต้นข้างในนั่นน่ะ
ได้แต่ว่าเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนแล้วมัน เนี่ยมันอ่อนแล้วมันบีบมันยวบยวบ
อ๋อมันหยบๆครับพี่น้องอันนี้ก็เก็บได้ครับผม
แล้วตามันจะห่าง
นะครับ เมื่อนี้ให้น้องกวางเป็นตัวเอกครับเป็นตัวเอกในคลิปนี้พาเก็บผักเขียบครับยังมื้อแลง
นี่สุกแล้ว
นี่กับฝนตกลิ้นนี่ครับพี่น้อง
นี่
ฝนตกลิ้นสุกไหม
สุกแล้ว สุกคาต้น <laughs> อันนี้อะไรมะยมปะ
อันนี้บักยมนะครับพี่น้องมันบักเขียบดอกมันน้อยๆหลาย มันน้อยๆ ไปรีบเก็บฝนตกแล้ว
อันนี้ เอา
โอ้ยพี่น้องป่าอยู่ในป่าบักขามครับ ปลูกไว้หลายอยู่เด้แต่ว่าควายปล่อยควายไปกินหญ้าแล้วควายมันหานครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับพี่น้องฝนตกลิ้นครับ แต่ฟ้าก็มืดเบิดกันละฟ้าพุ่นนะ ฟ้าเป็นน้ำเลย ครับ ถ้าพี่พระน้องเขาเข้าสวนบักเขียบ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินครับ
ได้หลายลูกอยู่นะ
พอไปได้ซื้อเขากินครับพี่น้องเกษตรผสมผสานหนุ่มเจดก็เฮ็ดหลายอย่างครับ ก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่ ปลูกสวนป่าพร้อมสวนมะขามพร้อมสวนไผ่พร้อม
อันนี้เก็บไม่ถึง
อันนี้นะ
แก่แล้ว
ครับพี่น้อง พี่น้องเขาหลายท่านก็อยากอุดหนุนอยู่ ว่าหนุ่มเจดมาอยู่บ้านเราก็มีรายได้ก็อยากอุดหนุน
อะไร ตัวอะไรกิน
เอ้ยมันแตกไปแล้วตัวนี้ไหม เละแล้วพี่
ก็ใช่นะสิมันสุกแล้วไง
นกกินครับพี่น้อง
อันนี้ก็
แบ่งนกแบ่งหนูไป อันใดเก็บบ่ทันเขาก็ให้นกให้หนูกินไปครับพี่น้อง อ่ะ โหเก็บมานิดเดียว4-5 ต้นได้เต็มถุงแล้วครับ ปลูกสาไปทั่วมีบักเขียบักมีก็มีครับพี่น้อง
แก่ลูก
ยกถุงให้พี่น้องดูดิ
ได้เยอะแล้วจ้า
ดูหน่วยข้างในหน่อยดิ เดี๋ยวค่อยมาอันใดบ่มั่นใจก็ค่อยมาเก็บมื้อหลัง ฝนก็ลงเม็ดแห้งหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วครับ
อันนี้ต้นนี้ด้วย
อันนี้ดกดกอยู่ครับพี่น้องพอได้กินครับ
นี่ ลง อันนี้ลูกสวยดิ อันแดงๆอ่ะ
ลูกแดงตัวเนี้ย
ไม่ถึง
แก่ปะ
แก่
พี่น้องครับ
แก่แล้ว
ครับ
ยังไม่หมด
ได้พี่เห็นน้องเบิ้งครับ หนุ่มเจก็ได้ลาออกมาอยู่บ้านครับตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาแล้วครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่บ้านได้16มื้อแล้วครับ เงินเดือนเงินดาวบ่มีแล้วล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปครับผม พอดีสวนเกษตรที่หลายๆอย่างที่เห็นหนุ่มเจเฮ็ดคู่กับงานประจำมาได้ 5-6 ปีแล้วนะครับพี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่งมาเริ่มเฮ็ดครับ เพิ่งมาเริ่มเฮ็ดนี่โอ้ใส่ทุนหลายครับพี่น้อง นี่ว่าหนุ่มเจก็ อาศัยว่าเหลือเงินใส่หนี้ใส่หนี้ใส่หยังก็เหรียญนิดหน่อยก็มาเฮ็ด
ในต้นนี้ นี่ลูกสวยสวย
เอาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ อยากพี่น้องดู
อันนี้ ลูกงาม
เก็บไหมน่ะ
เก็บสินี่ด้วย
ครับพี่น้องครับ เก็บอ่ะ
แก่เต็มที่เลยนะแบบเนี้ย
ลูกบอลหาไหม เอาไว้ก่อนก็ได้เก็บไปมันก็กินไม่ทัน ปลูกว่าหลายต้นนะครับพี่น้องแต่ว่ามันก็ ถังพอได้กินอยู่ เฮ็ดผสมผสานกันไปครับพี่น้องเพราะว่าได้ซื้อเขาครับ
หมดแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้า หนุ่มเจจะมาถ่ายให้เบิ่งมะขามครับพี่น้องเบิ่งมะขามเบิ่ง สวนป่า เบิ่งแปลงวนเกษตร เบิ่งสระเบิ่งหยังครับ ครับรถหนุ่มเจจอดอยู่พูนไปเดินไปรถ ข้างบนพูนก็จะเป็นสวนป่าซีเลยครับทางที่ผมกำลังย่างไปครับพูน เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเขามาชมครับ เดี๋ยวผม ตอนนี้ก็งานหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวคอยถ่ายคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องเขา กดติดตามช่องน้องใหม่ด้วยครับพอดีผมก็เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่ ครับ ฝนกับมืดมาเมื่อคืนฝนก็ตกแห้งครับ
มะขามก็ยัง
มะขามก็เป็นหน่วยอยู่พี่น้องมะขามสมยักษ์ครับ
เป็นบางต้น
ห่างว่าดกปานใดครับปีนี้ พี่มาน้องมาเขียบเขียบ <laughs> ช่องนี้ไม่มีเหรอก็มีหลายต้นอยู่นะ
มี
นะครับ
แต่
ไม่ต้องไปหรอกมันเต็มถุงแล้ว วันหลังเข้ามาเก็บ
มันก็แก่แล้วเนี่ย
เก็บไปฝากพี่ฝากน้องครับ
ล้นถุง
ล้นถุงนะครับพี่น้อง
ถุงมันเล็ก
เนี่ยไปยืนมอเตอร์ไซค์หันหน้ามาขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม เอาเขียบตั้งเบิ่งตั้งนี้ให้พี่น้องมึงด้วย
นี่วันนี้เราก็จะได้ น้อยหน่า
ในถุงหนึ่งครับพี่น้อง
เยอะเลย
แต่ว่าเก็บบ่เบิดดอกเพราะว่ามันหนัง บ่มีถุงใส่เอาซ้ำนี้พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ฝากช่องกับพี่น้องดิ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหนุ่มเกษตรเจษฎาด้วยนะคะ
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องจังใดกะนุ่มเจียกะลาพี่ลาน้องเข้าไป ซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปว่างๆแล้วนุ่มเจมาทานสันป้ายเบิ่งครับให้เบิ่งคร่าวๆครับ